สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่างก๊อตแล้วนะครับ ผมจะพามาดูการก่ออิฐคานแบบสองชั้นนะครับ ชั้นล่างเราจะก่อแล้วก็เทปูนหรือกรอกปูนไปก่อนนะครับแล้วจะตั้งชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง ชั้นบนก็กรอกปูนก้อนเหมือนครับ ก่อนจะกรอกก็ถมดินก่อนนะครับเพราะว่าอิฐพอก่ออิฐเพิ่งก่อมา ต้องรีบนะครับ อันนี้ซึ่งก็เลยถมดินก่อนก่อนนี้กรอกปูน เพื่อไม่ให้อิฐเสียรูปเสียแนวนะครับ อันนี้ก็เป็นการล่อเสานะครับล่อเสาให้กลม โดยการใช้เสาสำเร็จซึ่งเอาถอมาผ้าแล้วก็ล่อเสาให้มันกลมนะครับ มันจะสวยมาก อันนี้ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกเห็นว่าเรากรอกปูนกันแล้ว พอกรอกปูนเสร็จก็มาก่อชั้นสองอีกนะครับ นี่ครับก่ออิฐคานแบบสองชั้นนะครับ สวัสดีครับผมไว้พบกันใหม่แล้วครับ